สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับวันก่อนก็ไปเจอร้าน Family Mart นะครับก็ น่าสนใจครับเจอบอกเนี่ย Fish Noodle บะหมี่เส้นปลานะฮะ ก็บอกปฏิวัติวงการบะหมี่ต้องลองผมก็เลยลองซื้อมาดูนะฮะ เอาเป็นเส้นปลานะครับหลายคนอาจจะไม่ทราบว่าเส้นปลาคืออะไรเส้นปลาก็คือ เหมือนปลาที่แทนจะทำลูกชิ้นปลานะครับก็ทำรีดออกมาให้เป็นแบนแล้วก็หั่นให้เป็นเส้นๆยาวๆนะฮะแทนที่จะเป็นลูกชิ้นปลาไปเป็นหือกล้วยเป็นปลาเส้นอะไรแบบนี้เขาก็บางๆแล้วก็หั่นเป็นเส้นเล็กๆอันนี้คือเส้นปลาเลย นะฮะก็ใช้แทนเส้นบะหมี่ นะฮะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการจะโลคาร์บนะครับไม่ชอบ ทานแป้งเยอะนะฮะ แต่ทีนี้เนี่ยน่าสนใจก็คือว่า ตรงนี้เขาบอกถุงนี้สามารถใช้ในน้ำร้อนได้สามารถใช้กับน้ำร้อนได้ ถุงพลาสติกใช้กับน้ำร้อนนะฮะ ตอนเอะใจครับมาดูด้านหลัง อร่อยง่ายๆด้วยมือคุณนะฮะ ฉีกถุง แล้วก็สวมปอกสวมปอกด้วยเติมน้ำอร่อยเลย วิธีการใช้พลิกดู ด้านหลังนะครับอันนี้เป็นของพานทะเลนะฮะพานทะเล นี่ครับ ของพานทะเลนั่นเองก็บอกนี่ครับให้ฉีกปากถุงก่อน แล้วก็เอาปอกสวมนะฮะ แล้วก็เอาพับปากถุงลง นะฮะ เติมน้ำร้อนตามชอบใจใส่เครื่องปรุง นี่ครับเป็นปอกกระดาษนี่ฮะ ก็คือแทนที่จะเป็นถ้วยอย่างบะหมี่ทั่วไปอย่างเช่นอย่างนี้นะ นี่ครับเป็นถ้วย นะฮะ ก็เป็นปอกมาอย่างนี้นะครับแล้วไปครอบกับถุงพลาสติก เดี๋ยวมาดูกันว่าขั้นตอนนี้เป็นยังไงผมก็ไม่เคยทานในครั้งแรกในชีวิตนะครับ ถุงพลาสติกเขาบอกกันน้ำร้อนได้ อย่างแรกฉีกถุงออกนะครับมันก็มีซองต่างๆอันนี้เป็นซอง ซ่อมนะครับซ่อมพับได้ทั่วไป แล้วก็อันนี้ผงซุปนะฮะ อันนี้เป็นเครื่อง น้ำมันเหมือนเป็น เครื่องปรุงคลุกกับปลาป่นอะไรสักอย่างเนี่ยต้องหอมปลามากนะ แล้วก็มีพริกด้วย ส่วนข้างในนี่เป็นปลาเส้นแห้งนะครับ คล้ายๆฟิชโชนั่นเองนะ เดี๋ยวมาสวมปอกดูครับนะสวมปอกคืออันนี้ครับผมสวมปอกลงไปแล้วครับ ก็ ยัดยากนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็ต้องเดี๋ยวพับถุงพลาสติกออกมานะฮะ ก็พับแล้วครับ แต่ดูแล้วมัน กินในถุงมันแปลกๆนะ ถึงแม้เขาบอกว่ากันความร้อนได้นะ ผมลองเส้นดูก่อนนะครับอ๋อแล้วมันเล็กกว่าที่คิดนะ ตอนแรกผมนึกว่าใหญ่ นะ อันนี้เล็กกว่าที่คิดนะ เล็กกว่านี่คือตัวขนาดถุงนะฮะ นี่ครับ เส้นเดี๋ยวลองชิมฮะ เหมือนฟิชโชครับ แต่เหนียวกว่า ก็เขาคงไม่ได้ผสมแป้งมาครับ ก็เลยเหนียวกว่า เดี๋ยวเอาเครื่องปรุงใส่ลงไปครับ นี่ครับก็ใส่มาละ เดี๋ยวเติมน้ำร้อนกันนะฮะ เรียบร้อยแล้วครับ โหเส้นนี้ยุบง่ายกว่าที่คิดนะ เส้นปลา ฮะแต่ดูท่าทางน่าจะเหนียวนุ่มเลย ฮะ ถ้าแบบนี้มันก็ไม่มีฝานะ แต่ว่าเส้นปลาเนี่ย ท่าทางน่าจะสุกง่ายกว่า เส้นที่เป็นทำมาจากพวกแป้งสาลีนะฮะหรือว่าแป้งข้าวเจ้าถ้าเป็นพวกก๋วยเตี๋ยว ก็เลยไม่ต้องมีฝานะครับ แต่คนอะไรจะยากหน่อยนะ ไม่ค่อยถึงก้น ได้เวลาชิมครับ แต่ว่าผมกลัวมันจะล้มเนี่ย หวาดเสียวเหมือนกัน ฮะต้องหาที่ตั้งเรียบๆนะ เส้นครับ แต่กลิ่นปลาหอมมาก เพราะว่าเขามีเหมือนคล้ายๆเหมือนปลาป่นนะฮะปรุงรสใส่ เส้นอร่อยครับ เหนียวจะไม่ค่อยขาด อร่อยครับ ไอ้ปลาป่นเมื่อกี้ใส่ลงไปแล้วครับ เป็นเรื่องเลยได้เรื่องอร่อย เส้นเหนียวนุ่มนะ ผมซื้อมาเท่าไหร่จำไม่ได้แล้วครับ ซื้อมาหลายวันแล้ว อร่อยครับเส้นอร่อยมาก นี่ต้องยอมรับว่าเส้นอร่อย เดี๋ยวลองซดน้ำซุปครับ ปัญหาอย่างหนึ่งถุงแบบนี้นะครับ คือเวลากินอย่างเงี้ยเราไม่มีช้อนนะครับก็ ต้องยกซดกับถุงอย่างเงี้ยมันแปลกครับมันฝืนความรู้สึก ผมก็กลัวหกนะ น้ำซุปอร่อยครับเสียดาย มันซดยากนะอย่างนี้นะ ไม่งั้นต้องมีช้อนมาให้ด้วยนะ น้ำซุปมันซดยากหน่อยแต่อร่อยครับอร่อย ฮะ แล้วก็ผมใส่ซองพริกด้วยแต่ก็ยังไม่เผ็ดมากนะไม่ถือว่าเผ็ด กับเส้นปลานี่เข้ากันเลยเนี่ยโอ้โหถ้ามีเกี๊ยวปลาเนี่ยสุดยอดมาก อร่อยครับ แต่ว่านี่ครับก็ fish noodle นะครับ มีเส้นปลาของเครือพันธุ์ทะเลเขา แต่ว่าอันนี้มันกินยากหน่อยผมว่าถ้าเป็นถ้วยเนี่ยอร่อยเลยครับกินง่ายนะครับอันนี้มัน ตั้งยากนิดนึงแล้วก็ซดน้ำยากนะ <coughs> แต่ความอร่อย รับประกันครับ <coughs> มาพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับสวัสดีครับ